ให้เราได้อธิษฐานบุญมีนามให้เรามาพอเอ้ยเจ้าอย่าอย่าช่วงหันเดี๋ยวตัวจะไปที่ลงดินดอก อย่าเกิน เมียเจ้ามาเอาบุญแน่เจ้า เออบางสกุลก็ได้ เงินเดือน อะไรที่เอามาใส่เดี๋ยวชอบในเป็นอย่าง เอาไม่อย่าว่าค่อยดีเอาเพิ่งไม่นั่นให้หลวงพ่อบุญ ไม่นั่นจะไปหลวงพ่อให้พ่อ
เอาไหมละ
เอาละมาเอิญว่ามุมปุญญาอีกก็หลังกันนะ
ย่างดูดูย่างดูดูขาสิได้แข็งได้แห้ง
เอาหลวงพ่อ
แม่มันจะบ่เจ็บบ่ปวด
มันไม่บอก เอาบัดกวดน้ำกวดน้ำอาหารพาพระนายกมาเด้อ ยกมาไว้
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปัตตังตุมังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสิเรสเนจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรม
วาทันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง ทักขินาติงนาสังคัมมิสุปฏิสิตาติกราตังหิตายาสถานะโสอุปกัมปติโสยาติธัมโมจะยังนิราติโสเปตานะปูจาจักตาอุรารังวรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
สัพพพุทธา
นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะ
พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจิตสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเต อุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทิทานังลาภังโสติภะคยสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
เอาน้ำมนต์มาให้หลวงพ่อร้องเป็น
สัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
เอาน้ำมนต์มาพี่ เอาบาตรน้ำมนต์มาให้ร้องจากวัด
ยันโต โพธิยามุ
ทำงานได้ไหมมันได้ทำอยู่มาหอน
เล สักยานังนันทิวัตโตเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปรายิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอากาปะโตปะโมทัติสุนากาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังคินังปะทาคินังมโนกรรมังวะเนทีเตปะทาคินาปะทาคินานิกัตตวานลบันตัตเต ปะทาคิเน
สาธุ
อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากขิปาหังสุราเพเจวะตาลุปาทานาเยตนะเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมันนะสัตตุสัพพทาเยวะย ตาจาโตเวภเวอุโยจิตตังสติปัญญาสัลเลโควิริยาภินามาราระพันตุโลกังสังฆาตุจักวิริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธสังโฆนาทุตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสารพันตุมา
สาธุบัดนี้ไปเอาผ้าขาวหาผ้ามาถือมาสิผ้าเวทบัดนี้ ไปถือมาญาติผู้ใดผู้ใดไปถือมาบัดนี้เอามาถือ